เปลี่ยนอารมณ์คุณผู้ชมไปที่นครราชสีมา เจ้าบ่าวหัวใจสลายเลยนะครับ
อืม
แล้วจัดงานแต่งงาน ที่โลงศพว่าที่เจ้าสาวนะครับ
ครับ
เพราะว่าเจ้าสาวเนี่ยเสียชีวิตกระทันหันก่อนจะแต่งงานแค่8 เดือนเองครับ
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวันคนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย
โอ้คุณผู้ชมฮะเจ้าบ่าวนี่ร้องไห้ตลอดเวลานะครับ
ครับ
แล้วแต่งงานกับรูปของเจ้าสาว เพราะว่าเจ้าสาวได้เสียชีวิตไปกระทันหันนะครับนี่เป็นงานแต่งของคุณณรงค์ศักดิ์หรือว่าคุณเนียมเจ้าบ่าวอายุ39
อืม
ปี กับคุณโอปอเจ้าสาววัย34 ปีนะครับที่มาได้แค่รูปเท่านั้นเองนะครับ บรรยากาศคุณผู้ชมงานแต่ง จัดกันที่หน้าโลงศพภายในวัดนะครับ มีการผูกข้อไม้ข้อมือทำเหมือนพิธีแต่งงานหมดเลยคุณผู้ชม
ใช่ ครับ
ผูกข้อไม้ข้อมือผูกข้อไม้ข้อมือทุกอย่างทำรับของรับขวัญกันแต่คุณผู้ชมสังเกตเจ้าบ่าวสิ ร้องไห้ตลอดเวลาญาติที่อยู่ข้างหลังเนี่ยต้องซับน้ำตาตลอดเวลาเลยครับเจ้าสาวป่วยหนักจากโรคเลือดอุดตันที่ปอดเสียชีวิตกระทันหัน
อืม
นี่ฮะเขาจะแต่งงานประมาณธันวาคมปีนี้
ครับ
เสียชีวิต ซะก่อนแล้วฮะ
ใช่
สงสารมากๆเจ้าอาวาสวัดบอกอย่างนี้นะครับว่าสถานที่จัดงานแต่งเนี่ย มันเป็นงานศพ
อืม
นี่ฮะ
มันเริ่มต้นด้วยงานศพ
มันเริ่มต้นในงานศพบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย17 เมษายนที่ผ่านมาเจ้าภาพอยากจะจัดพิธีสมรสให้กับผู้เสียชีวิตเป็นความตั้งใจของเจ้าบ่าวนะครับเจ้าสาวเนี่ยเสียชีวิตไปนะครับแต่ก็อยากให้ทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนงานแต่งทุกอย่างเหมือนเดิมมีพิธีแห่ขันหมากนะผ่านประตูเงินประตูทองสู่ขอเจ้าสาวที่นอนอยู่ในโลง
อืมเศร้าเนาะ
ยกพานสินสอดสวมมงคลผูกข้อไม้ข้อมือตามประเพณีอีสานทุกอย่าง บ่ายๆเป็นพิธีฌาปนกิจแล้วฮะ
ครับ
คุณพลอยพี่สาวว่าที่เจ้าสาวบอกอย่างนี้ครอบครัวทำใจไม่ได้กับการจากไปอย่างกระทันหันของน้องสาว น้องคบกับแฟนมาได้แค่ปีหนึ่งไม่เคยทะเลาะกันเลยฝ่ายชายขอมั่นเอาไว้และจะแต่งงานปลายธันวาคมนี้แต่น้องสาวเนี่ยต้องมาจากไปญาติทั้งสองฝ่ายจัดงานนี้ขึ้นเพราะอยากส่งดวงวิญญาณของน้องสาวไปสู่สุคติเป็นครั้งสุดท้าย อยากจะทำดีให้ที่สุดนะครับอยากจะทำดีให้ดีที่สุดเพราะตอนน้องสาวอยู่ ก็อยากให้น้องสาวใส่ชุดเจ้าสาวให้สวยที่สุดเหมือนกัน
อืม เป็นการสานฝันสุดท้ายของว่าที่เจ้าสาวนะครับก็ที่เหลือจากนี้ไป
ครับ เสียใจด้วยนะครับ
มันก็คือเรื่องของความทรงจำอะคุณผู้ชมครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้